สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ หลวงพ่อโตซำปอกงนั่นเองครับ ของวัดกัลยาณมิตรนะฮะ วรมหาวิหาร อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น รูปหล่อของหลวงพ่อโตนะครับ ผิวและองค์ท่านสวยงามนะครับ หลวงพ่อโตวัดกัลยาเนี่ยผมไปกราบทุกปีนะฮะช่วงตรุษจีน คือ เป็นพระองค์ใหญ่ที่เหมือนกับทาง อยุธยาครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ข้างในนี่น่าจะเป็นกริ่งนะฮะ เนี่ย นะด้านหน้าเขียนหลวงพ่อโตซำปอกงเห็นไหมฮะ องค์ท่านหล่อมาได้สวยงามมากนะครับ เนื้อสวยสดงดงามชุบได้สวยจริงๆ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ด้านล่าง เขียนวัดกัลยาณมิตรนะครับ แล้วก็หนึ่ง อันนี้เป็นเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งครับ อันนี้เป็นพระปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ สวยงาม ผมชอบมากนะครับ เวลาไปกราบท่านอะ ผมเราได้เห็นถึงความ ใหญ่โตสง่างามงดงามของ แบบ เป็นงานงานสร้างพระพุทธรูปที่ได้สวยงามจริงๆ แล้วใหญ่อลังการมากครับสำหรับ หลวงพ่อโตที่วัดกัลยานี่นะครับ ก็ ฝากไว้เช่นเคยครับ ถ้าชอบนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะโพสต์ ในแต่ละวันทุกๆวันนะครับ และขอขอบคุณนะฮะสำหรับผู้ที่กด ติดตามนะครับ แล้วก็รับชมคลิปของทางช่องพระเครื่องไทยของเรา ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณมากๆ